ครับพี่น้องครับเบาทัดมาแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนะครับ ฟังทางบ้านเฮานะครับพี่น้องครับขาออกจากสองตะอูนะครับเด้อ เป็น มื้อนี้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ พี่น้องครับเนาะ อยากเห็นบรรยากาศทางบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับตลาดนอกบ้านเฮานะครับ เป็นตลาด ฝั่งไทยพี่น้องครับบักข้อก็มีนะครับ เด้อบักข้อ ถุงจักบาทไหมคะ ถุงละ20นะครับ พี่น้องครับ อันนี้เป็นบักเข่ง บักเข่งต้มพี่น้องครับ นี่บักเข่งสด สำหรับบ่ทันได้ต้ม ตำส้มก็ได้เนาะ ก็มีแบบ พอได้เห็นอยู่พี่น้อง
หอยหอมจ้า
หวีหอยบักหอยหอมก็มีพี่น้อง หอยหอมก็มี
มันนี่คือว่าเบาเมียมานำบ่
มื้อนี้ เบิ่ง <laughs> แล้วสถานการณ์มันซบเซาแฮงนะแม่ มารีวิวให้พี่น้องมันเบิ่งซื่อๆอันนี้ข้าวต้มบ่
เมียมานำบ่มื้อนี้ อืม้
โอ พี่น้องครับคิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ
เลยใช่ไหม
คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องครับ ตลาดบ้านเฮาซบเซาเด้อพี่น้องช่วงนี้ ก็พอมีให้เห็นอยู่ครับพี่น้องครับผลไม้หลากไม้นะครับ มักเข่งผักพายยอดบักอื้อ
ไม่ด่าเขาหนอ
นี่พี่น้องครับ
50 บาท
มันเทียนมันเทียนมันแก้วเฮ้ยมันเทียนมันนกพี่น้อง ยุคนี้สมัยนี้ขายมันละ50เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้มันน้ำ
มันน้ำ20 บาทตัวนี้50ค่ะตัวนี้20
ครับ นี่ก็แซ่บเหมือนกันพี่น้องครับกินสดก็ได้กินดิบก็ดีกินสุกก็ดี อันนี้ผักกูด
ผักกูด10 บาทค่ะ
อันนี้ผักหยังก็เอ่ยนี่
ผักกูดคือกันค่ะ
ผักกูดแต่คนละอย่างกันเนาะ
แม่นผักกูดใหญ่
ผักกูดใหญ่ อันนี้ผักกูดน้อยอันนี้ผักกูดน้อย
ใหญ่ค่ะ
อันนี้ใหญ่ป่ะ
นี่ใหญ่ค่ะนี่น้อย
อันนี้ใหญ่อันนี้น้อยเนาะวะ พี่น้องครับกวนแม่ค้านิดหน่อย
จ้า
ที่พอฝ่ายบ่ครับนี่
จ้าเฮ็ดพ่อผายจ้า
โอ้ยเขาปลาแดกบ่ล่ะแม่
เอาเดียปานยังดอกอ่อนปานนั่น
อันนี้เห็ดไข่พี่น้องครับเห็ดไข่นะครับเด้อ เห็ดไข่ โอ้ยขอดมเลยนะแม่เด้อ
จ้า
จะหอมแท้
โต๊ะแล้วว่าแล้วตัว
พี่น้องครับตำใส่แจ่วครับพี่น้องครับ ตำใส่แจ่ว
ไปจีบซะเด้อยามตอนเย็นย่างได้
ไปกีบซะที่
อันนี้เห็ดรวมบ่แม่นี่
อันนี้เฮ็ดพอหนังจ้ะแต่ว่ามันอ่อนมีดอกอ่อนนำมีปลายอยู่บ่หลายปลายอยู่สองสามดอกนี่ล่ะ
ครับเขาขายจังไดแม่นี่
อันนี้บ่จ้ะ
ครับ
ถุงละ100จ้ะ
ถุงละ100
จ้ะ
อันนี้มะเขือเปราะพี่น้อง
จ้ะ เหลือ20 บาท
พิกัดอยู่นี่เขาเอิ้นบ้านหยังก่อนแม่
บ้านน้องแสงเจริญพัฒนาจ้ะ
บ้านหนองแสงเจริญพัฒนาครับพี่น้องครับงวดก่อนบ่าวทัดลงไป มีคน คอมเมนต์มาว่าบ่แม่นบ้านหนองแสงนะครับ
แม่นอยู่จ้าน้องแสงเจริญพัฒนาจ้า
แต่ว่าคุ้มทางเจริญพัฒนาเนาะ
จ้า
อ๋อเอาเข้าใจตรงกันพี่น้อง ขากลับออกมาจากช่องตะอูครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ซบเซาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับพี่น้องครับ ที่ซบเซาบ่แน่ใจว่าเกิดขึ้นเพราะหยังนะครับพี่น้องครับอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าทางการเพิ่นสิเก็บค่าผ่านด่านหรือเปล่านะครับบ่ทัดก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือซบเซาแฮงนะครับ กะ มาเที่ยวบ้านเฮากะอย่าลืมแวะมาส่องตะอูนะครับพี่น้องครับเนาะอุดหนุน นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนานานะครับพี่น้องครับของนะครับพ่อค้าแม่ค้าบ้านเฮานะครับ ให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจจักหน่อยพี่น้องครับเนาะซบเซาโอ้ถั่วคืองามแท้ อันนี้ผักหวานนะครับพี่น้องครับเนาะ ผักหวานดอกบักอื้อ อันนี้เพื่อนหน่อไม้หยังก่อนแม่นี่ หน่อไม้ลวกฮวกบ่ อ๋อ <coughs> อันนี้หน่อไม้ไผ่หวานพี่น้องครับ เป็นจังไดแม่ซบเซาบ่ กับบ่ปานอยากเงียบแน่เนาะ บ่คือช่วงหน้าเห็ดออกคักๆเนาะ บ่าวทัดก็มาแต่ช่องตะอูครับพี่น้องครับแต่ว่ามันไปแล้วมัน บ่ค่อยมีอารมณ์ถ่ายทำเพราะว่ามันบรรยากาศมันเงียบแฮงนะครับพี่น้องครับมัน เบิ่งแล้วก็ บ่เป็นตาถ่ายบ่าวทัดก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับมาถ่ายขากลับ เบิ่งแม่ค้าที่ละพี่น้องครับมันลูกค้ามีบ่าวทัดผู้เดียวเนี่ยละย่างอยู่นี่ นะครับ เงียบเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าทางการมันจะขึ้นค่าผ่านด่านนะครับพี่น้องครับเนาะบ่าวทัดก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิขึ้นเรื่องหรือว่าขึ้นหรือบ่ทันขึ้นนะครับพี่น้องครับ ก็ให้มาเที่ยวกันคือเก่าครับพี่น้องครับ อุดหนุนเศรษฐกิจบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ บ่ทันได้เก็บอยู่นะครับเด้อเข้าใจตรงกันนะครับ เพิ่นบ่ทันได้เก็บค่าผ่านด่านอยู่นะครับพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเป็นการรีวิวนะครับตลาดนะครับ บ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ